เอาล่ะ สวัสดีครับ ฮัลโหล สวัสดีทุกคนด้วย ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ 24 ชั่วโมงในทะเล ลาวากันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผม แหม พระอาทิตย์ช่างสดใสจริง ยามเช้าเนาะ เอาล่ะ ใน part นี้นะครับผม ผมต้องการที่จะทำฟาร์ม gravel นั่นเองนะครับผม ผมอยากได้ gravel เพื่อมาปั๊มดิน ผมอยากให้โลกนี้มันสดใสขึ้นนั่นเองนะครับผม ถ้าทุกคนสังเกตเลยเนาะ ก็จะเห็นว่า โอ้โห มันมีแต่ลาวาแบบลาวาจริงๆอะ คือแบบ ลาวาแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองเนาะ ผมก็อยากให้มันมีพื้นดินบ้างนั่นเองเนาะ ผสมไปนั่นเอง โอ้ย slime ผมเบื่อมากเลย slime มันเกิดเยอะมากเลย ไป เอ้า โอเค <laughs> โอเค เดี๋ยวมาดูอัปเดตนิดๆหน่อยๆเนาะ ผมก็ได้เพิ่มกล่องไป ผมจำไม่ได้แล้วว่าตรงนี้ผมนำเสนอไปแล้วหรือเปล่า กล่องเยอะขึ้นนั่นเองไว้เก็บพวกแร่ เอ้ย พวกของที่ drop จาก monster และตรงนี้ก็คือ ซอมบี้วิลเลจเจอร์นั่นเองเนาะ What is your name? คุณชื่ออะไรอะ <laughs> ในส่วนของแร่เราก็มันเยอะมากๆเลย ผมก็เลยแบบ เดี๋ยวเรามาทำฟาร์ม gravel กันดีกว่า เราก็จะได้มี gravel ใช้กันนั่นเองเนาะ เดี๋ยวจะให้ดูแร่ก่อนเนาะ ไม่ใช่ อันนั้นผมเปิดพวกถุงแมวเนี่ย ผมเก็บถุงแมวไว้เยอะมาก นี่ดูแร่ดิ เยอะชิบเป่งเลย มา เดี๋ยวผมก็จะเริ่มทำเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะครับ ผมขอรื้อกล่องตรงนี้ออกไปก่อนนั่นเองเนาะ ซึ่งมันเกะกะมาก ผมขอรื้อออกไปสัก 4 กล่องตรงนี้ก็แล้วกันเนาะ 4 4 4 ตรงนี้เลย โอเค เดี๋ยวผมรื้อให้หมดเลย เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ซึ่งผมจะเอาตรงนี้แหละเป็นฟาร์มเนาะ นี่ตรงนี้เลยนะครับผม ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเอาตัวบล็อกเคลื่อนที่ก่อน ผมลืมหยิบมานั่นเอง มันอยู่ในสักกล่องแหละนะ แล้วก็เรียบร้อยครับ เกมเดินอีกแล้ว โอเค เจอแล้ว ไป เดี๋ยวไปเริ่มกันเลย ก่อนอื่นนะครับผม เราต้องมีตัว นี้เลย นี่ ตัวนี้แหละ เพื่อจะลำเลียงมันไปลงในกล่องนั่นเองเนาะ ซึ่ง ผมอยากให้มันเรียงตรงนี้เลย นั่นเองเนาะ ก็ ผมก็ จะ วางแบบ นี้ ไปเลย โอเค ผมก็จะวางแบบนี้ แล้วก็ วางอันนี้ไป ประมาณนี้ แล้วก็ ผมก็จะวางไว้แบบ นี้ เพื่อเรียงมันมานั่นเอง ประมาณนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ให้มันต่อเชื่อมเข้าไปเลย และให้เอาเครื่อง อันนี้ Cobblestone Generator มา แล้วก็เอาเครื่องทุบแร่ เราต้องไป craft เพิ่มใช่ไหมเนี่ย craft ยังไงวะ ต้อง craft เพิ่มนั่นเอง มันไม่พอ มา เครื่องนี้มัน craft ยังไง ดูนี่ เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้ เตาเผาเหล็ก redstone block โอเค แล้วก็บล็อกเหล็ก ได้ละ ให้เราวางเครื่องนี้ไว้ตรงนี้นั่นเองเนาะ เพื่อวางไว้ด้านหน้า เมื่อ เครื่องcobblestone generator เนาะ มันทำงานปุ๊บ หิน cobblestone มันก็จะไหลมาตรงนี้ เมื่อมันตรงกับเครื่องนี้เนาะ มันก็จะทุบกลายเป็น gravel แล้วก็ส่งลงกล่องนั่นเอง นะครับ โอ้ยแหลก ตัวเองละ คือมันแหลกมากเลยตอนนี้ มันกระตุก ปึ๊บ อ่ะ เดี๋ยวดูกัน ปึ๊บ นี่ มันก็จะทุบแล้วกลายเป็น เอ้า ทำไมมันไม่กลายเป็น gravel อ่ะ เอาปิดเครื่อง ปิดเครื่อง นี่ผมค้าปิดเครื่องเหรอ แบบนะ แบบนะ เดี๋ยว มันค้าเครื่องไหนเนี่ย <laughs> บ้าจริง ค้าปิดเครื่อง เครื่องนี้เหรอ โอเค โอเค ถ้าเครื่องนี้ ใช่ป่าวะ เดี๋ยว มั่วชิบเป่งเลยผม ไม่ใช่ นี่ไง ได้แล้ว ว้าย ครับปิดเครื่องครับ โอเค หน้าแตกแล้วรอบนึง <laughs> มา แล้วก็วางไป ปุ๊บ เดี๋ยวมันต้องได้ gravel ฮึบ ชุบ นี่ ได้แล้ว ดูนะ ว่าผมเจออะไร ผมเจอมันขาย นี่ สักที ว่าจะหาเจอ โอ้ย ได้ไปตอนเด็ก โอเค โอเค ช่างมัน <laughs> จะได้ทำฟาร์มอ้อยนั่นเองเนาะ จะได้ทำฟาร์มอ้อย ก็น่าจะปลูกแถวแถวนี้ละมั้ง หรือว่าถมพื้นที่เพิ่มดีวะ น่าจะต้องถมพื้นที่เพิ่มแหละ เพราะว่าไม่พอ ไม่พอจริงๆอ่ะตรงนี้กันแล้วกันเนาะเป็นสวนเป็นสวน ที่จริงเรามีสวนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ทุบออกไปแล้วก็ ย้ายมาตรงนี้กันแล้วกันเนาะ ย้ายมาตรงนี้ก็แล้วกัน โอเค โอ้ยเกมค้าง <laughs> โอเคตอนนี้ก็ถมตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะก็มันก็ไม่ได้กว้างอะไรมากเนาะก็อยากจะทำเป็นฟาร์มพวก ฟาร์มแครอทฟาร์มแบบ ฟาร์มอ้อยฟาร์มอะไรพวกนี้เนาะก็ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนั่นเองเนาะผมอยากให้มันออกมาดีเลยแหละนะ ก็ ตรงนี้แหละ ถึงจะดี เนาะเนี่ยสร้างตรงนี้เลยให้มันกว้างๆไปนั่นเองเนาะโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันจะออกมาเป็นอย่างไรพร้อมแล้ว จุ๊บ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 จุ๊ย เสร็จแล้ว <laughs> ไวมากน่าจะตัดต่อเนียนอยู่นะ <laughs> โอเคก็นี่ก็ประมาณนี้เลยเนาะก็ได้แบ่งเป็นโซนเลยก็ตรงนี้ก็จะเป็นฟาร์มอ้อยนั่นเองเนาะที่จะเป็น บ่อน้ำแบบนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็คือ พวกฟาร์มแครอทนั่นเองเนาะเพราะว่าผมชอบกินแครอททองมากเพราะมันให้คุณค่าอาหารเยอะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันอิ่มนานนั่นเองเนาะ ในส่วนของแครอททองเดี๋ยวจะเห็นได้ว่าดินนะครับผมมันก็ยังเป็นแบบ ดินแบบนี้อยู่นะครับผมเป็น coarse dirt อยู่นั่นเองเนาะเราต้องใช้โอ้ยไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนเล่า <laughs> มันค้างเนาะเกมมันค้าง เราต้องใช้ shovel นะครับผมในการทำให้ดินนะครับผมจาก coarse dirt เป็น dirt ธรรมดานั่นเองเนาะโดยการพรวน แบบนี้นั่นเองนะครับ จึ๊บแบบนี้เห็นไหมเราก็จะได้ดินแบบนี้นั่นเองเนาะก็จะได้ดินธรรมดานั่นเองเนาะ ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะทำกันเป็นแล้วล่ะในส่วนของ ตัวของ coarse dirt เนาะก็คือการเอาดินไปผสมกับ gravel นั่นเองเนาะใช้ดิน2ก้อน gravel ก็2ก้อนเนาะเราก็จะได้เป็น coarse dirt ทั้งหมด4ก้อนนั่นเองเนาะนี่คือวิธีการปั๊มดินสำหรับคนที่เล่น Skyblock นะครับผมหรือว่าพวก map เอาชีวิตรอดแบบนี้นั่นเองเนาะที่มันไม่มีพื้นดินแบบ infinity เนาะ โอเคเดี๋ยวปักไฟก่อนเดี๋ยวไม่ใช่อะไร monster มันเกิด โอเค เอาล่ะตอนนี้ฟาร์มอ้อยแล้วก็ฟาร์มผักเนาะก็เสร็จสิ้นแล้วในการปลูกเนาะผมก็มีปลูกสลับด้วยเนาะเพราะว่าที่ปลูกสลับอยู่ข้างหนึ่งเพราะว่าแครอทมันไม่พอ <laughs> แครอทมันไม่พอนั่นเองเนาะแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นอ้อยเล็กๆน้อยๆนั่นเองเนาะไว้ปลูกนั่นเองเนาะแล้วก็ใน part นี้เราก็มีเครื่องปั๊ม gravel นะครับผมแล้วก็มีฟาร์มที่สร้างใหม่นั่นเองเนาะดูแลดิโอ้โห โอ้โห เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยเนาะโอเคถ้างั้นนะครับผมใน part นี้นะครับผมขอจบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะครับผมถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปนั่นเองนะครับผม24 ชั่วโมงใน EP หน้าจะมาทำอะไรเดี๋ยวไปลุ้นกันนั่นเองนะครับผมหรือว่าอยากให้ทำอะไรใน24 ชั่วโมงใน part นี้นะครับผมคอมเมนต์ไว้เลยเดี๋ยวถ้าผมสามารถสร้างได้เดี๋ยวผมก็จะสร้างได้ดีนะครับผมโอเคขอบคุณทุกคนมากลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย